เอาล่ะตอนนี้
ตอนนี้ต้อนรับกันเลยดีกว่านะคะอยากเจอแล้วสำหรับนักแสดงเรื่อง
ครับ
Ghost Coin เกมปลุกผีค่ะ ขอต้อนรับนักแสดงทุกท่านเลยค่ะ
เชิญครับ ไม่ใช่ครับไม่ทางนี้โอ้โห
ทางนี้ค่ะ แหมนี่เตรียมมาจากบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย
เชิญครับเชิญครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้มันหนังตลกหรือว่าหนังผีฮะ
นี่มันหนัง
หนังผีหนังผีครับหนังผี
อะไร
แม่ ต้อนรับก่อนเลย
นักแสดงใช่แล้วนักแสดงจากเรื่อง
ครับ
Ghost Coin เกมปลุกผี
ครับ
เป็นใครกันบ้าง3ท่านเนี่ย
นี่เลยไทม์ไทยใช่ไหมคุณ
ครับ ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่
ปอเช่ครับ
ปอ
ค่ะ
ผมไทม์ไทยครับ
เช่ครับ
พิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์ครับโอ้โหนักแสดงนำของเกมปลุกผีนี้นะครับเมื่อกี้แจกบัตรไปแล้วแจกเสื้อไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้แกะให้โชว์ให้ดูไทม์ไทยถอดใส่เลยไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใส่
เปลี่ยน
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับใส่ไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
หรือจะถอดอีกรอบไหม
รอดไป
ใส่มานะครับนี่เดี๋ยวแจกคุณผู้ชมด้วยพูดคุยถึงเรื่องหนังเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ
ครับก็เหมือนหนังเรื่องนี้เป็นหนังผีอีกแนวหนึ่งซึ่งแบบ
ครับ
ครับผม
ว่าจะแสดงถึง วัฒนธรรมของวัยรุ่นแล้วก็เป็นไปท้าทายกับ
อือฮึ
สิ่งที่คนเก่าๆเขาแก่เขาเชื่อกันแบบเงินปากศพอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึ
ครับผม
อืม
เงินปากผ
เงินีปากผีใช่
ครับผม
เป็นเกรียนเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ใช่
สอง
พวกเด็ก
ครับผม
คนเนี่ย
เกรียนใช่ไหมคะ
มันเป็นแบบหนังผีที่มีแนวแบบมีเฮฮามารวมบ้างครับผมสร้างสีสันในหนังฮะ
อืม
แต่ไม่ใช่ฮาแบบเป็นมุกแบบให้มันเป็นหนังผีตลกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เป็นแบบเป็นความเป็นตัวตนของวัยรุ่นสมัยนี้มากกว่า
ครับ
ครับผม
อือฮึ
ใช่
เข้าฉายมาแล้วนะเรื่องนี้เป็นไงบ้าง2วันแล้วคุณกระแสตอบรับดีไหมคะ
ใช่
ก็มีคนบอกว่านักแสดงหน้าตาดีมาก
โอ้โห
ไม่ค่อยอวยตัวเอง
อันนี้คือเป็นหลักเลยไหม
เขาบอกว่าเล่นเก่งมากเพราะต้นกับแจ็คเนี่ยเราสองคน
เอาเหรอ
ใช่ใช่มัน
อ๋อเหรอ
เอาแล้วพิมพ์แล้วพิมพ์ล่ะ
คือ
เอาพิมพ์น่ารักมากค่ะ
เอา
อันนี้ใครบอก
นี่คือเล่นกับตัวเองนะเนี่ย
ตกลง
อันนี้ใครบอกเนี่ย
ได้สาระเรื่องหนังไหม เรื่องหนังเป็นไงครับสองวันที่ผ่าน
ก็ มีคนชอบนะครับบอกว่า
ครับผม
ครับ
แบบฉากหลอนๆดีอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนเป็นหนังที่แบบค่อนข้างหลอนเลยทีเดียวไม่ใช่แบบหนังผีตลกอะไรเงี้ยมีเวลาผม
อือฮึ
บอกให้แฟนคลับเวลาเขาไปดูเนี่ยก็ให้ถ่ายรูปตั๋วอะไรมาให้แท็กอินส
อือฮึ
ครับผม
ตาแกรมอะไรเงี้ยก็ชื่นใจมีคนไปดูเยอะอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ สาเหตุของเรื่องเนี่ยที่มันต้องไปปลุกผีกันถึงในป่าเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มันเริ่มมาจากคนน่ารักอย่างผมนี่แหละครับ
เอา
เออ
อีกแล้ว
จ้า
น่ารักหรือน่าหลอนฮะ
ก็เหมือนผมเนี่ยกับปอเช่เนี่ย
ครับ
ครับผม
นี่ต้นผมจะเล่นเป็นต้นนะครับนี่เล่นเป็นแจ็คก็
ค่ะ
ครับผม
จะเป็นเพื่อนกันที่ชอบแบบถ่ายคลิปเกรียนๆแบบ
อือฮึ
ท้าทายผีท้าทายนู่นนี่นั่นลงโซเชียลนะครับ
ครับ เนี่ยเป็นสองหนุ่มเกรียนเลยใช่ไหม
แล้วก็จะมีผมเนี่ยจะ
อืม
มีน้องอยู่คนหนึ่งซึ่งน้องฟลุตเล่น
ครับ
ชื่อต่อนะครับเป็นน้องคนละพ่อกันก็เลยจะหมั่นไส้น้องตัวเองแล้วก็อยากทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยซึ่งจะแกล้งน้องโดยการที่แบบว่า
อือฮึ
เอากุญแจข้อมือไปล็อกน้องตัวเองล็อกศพ
ศพ
อ๋อเหรอ
แต่เผอิญตอนล็อกระหว่างล็อกนะครับผมดันไปเห็นเหรียญ
อืม
ครับผม
ในปากศพซะก่อน
ครับ
ก็เลยเป็นเรื่องเลย
ก็เลยเป็นสาเหตุของการเกิดเรื่องนี้เลยเงินปากผี
ใช่แล้ว
ใช่
แล้วแต่ละคนเนี่ยในเรื่องถ่ายทำกันแบบฉากกลางคืนทั้งนั้นเลยเจออะไรหลอนๆขนาดไหนกันบ้างคะ
ถามสาวก่อนดีกว่าน้องพิมพ์เจออะไรหลอนๆบ้างในกองไหม
ฮะ เนี่ยค่ะหลอนมาก
อ๋อเจอกันเองเลยหลอน
ก็
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีทีมงานนะคะแบบว่าถ่ายภาพแล้วติดคนหัวขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ใช่
ไปยืนตัวเองไปยืนเองหรือเปล่า
เอามาโชว์
ใช่
ให้น้องพิมพ์ดูเลยเหรอ
ใช่ก็มีเหมือนเขา
เขาลงข่าวครับ
ใช่ค่ะเขา
อืมแล้วใครเจออะไรอีกไหมฮะ
เรา
เหมือนพวกเราไม่ค่อยเจอกันพวกเราไม่ค่อยมีเซนส์
ถ้าไม่นับพิมพ์ก็ไม่
<chuckles> ถ้าไม่ทับว่าเจอพิมพ์
รู้สึกว่าสาระหาไม่ได้ที่ไทม์ไทยเลยจริงๆนะคะ
เหมือนแบบพวกเราไม่ค่อยมีเซนส์กันครับ
ใช่
ครับ
ที่จะเจอบ่อยๆก็คือเหมือนพวกพี่ทีมงานเจอครับผมแต่
ใช่ใช่ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอจะเป็นอุบัติเหตุ
อืม
ใช่เป็นอุบัติเหตุครับ
มากกว่าครับเหมือนแบบฉากที่รถพุ่งตกเหวอะไรเงี้ย
อันนี้
เออ
ครับมากกว่า
เขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงที่แบบโอ้โหทุกคนไม่คาดคิดเลยในกองถ่ายไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
ใช่
ตอนแรกเพื่อนโทร
สลิงขาดใช่ไหมคะ
มาบอกเฮ้ยหลอกเปล่าโปรโมทด้วยจะบ้าลงไปขนาดนั้นโปรโมทอะไรเงี้ย
เกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นั้นเป็นยังไง
เออมันเป็นยังไงครับ
ก็เหมือนฉากนั้นผมไม่ต้องเป็นคนขับนะครับแล้วก็ขับตกเหวจริงๆแต่ว่าคือจะมีการ safety โดยการจะมีสลิงดึงไว้ข้างหลังรถนะครับ
ค่ะ
ครับ
จริง
ใช่
ก็คือขับรถแล้วตกเหวแต่ปรากฏ
อือฮึ
ใช่ครับ
ว่าสลิงขาดค่ะคุณผู้ชมก็เลยทำให้รถน่ะตกน้ำจริงๆใช่ไหม
ครับ
ไม่ยังไม่ตกน้ำ
ใช่ครับยังไม่ตก
เกือบ
ค่ะ
น้ำเกื
ตกเกือบตกครับ
อบตกน้ำครับ
เกือบตก
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็
เหตุการณ์วันนั้นพูดได้เลยว่าไม่น่า
ไม่น่ารอด
ไม่
เกิด
อ๋อ
ไม่
ขึ้น
น่าเกิดขึ้น
ได้
เออทางกองว่ายังไงบ้างเหตุการณ์เนี้ย
ค่ะ
โอ้ยพี่ทีมงานวิ่งลงไปมีคนหนึ่งแบบ กระโดดลงไปเพื่อแบบตกใจเราอะแล้ว
ตีลังกา
ค่ะ
เขาตีลังกาเลยเขาเข้าโรงพยาบาลมาเลยครับโอ้แบบผมแบบ
อือฮึ ครับ
เขาก็ save เราดี
โอ้
ค่ะ
มาก
แต่
ครับผม
อืม
ณตอนนั้นพวกเราที่อยู่ในรถอะเรารู้ไหมว่าสถานการณ์ตอนนี้สลิงขาดเรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเองไหม
รู้ครับคือมันจะมี take ก่อนหน้านี้แล้ว take หนึ่งคือเขาจะบอกให้ผมเนี่ยเหยียบเบรก
ค่ะ
อือฮึ
ตอนฉากที่ติดตรงนี้พอดีแต่ครั้งนี้ผมก็เหยียบเหมือนกันเฮ้ย
อืม
ครับ
ผมเหยียบแล้วนี่มาทำไมมันลง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็ตกใจนิดนึง
เขาว่าเป็นอาถรรพ์อะไรไหม
เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นแบบเรื่องเหมือนเจ้าที่เรื่องอะไรอย่างนี้นะครับผมเหมือนแบบแต่พวกเราไหว้นะ
อะฮะ
ใช่ใช่
อืม
ถ้าเกิดไม่ไหว้อาจจะโดนมากกว่านี้ครับผม
อ๋อ
คือไม่เคยมีไม่เป็นสักรอบเลยจนกระทั่ง
แล้วเรื่องนี้เนี่ย ค่ะ
ครับ
พิมพ์เข้ามานั่งในรถก็
เอาอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวเลย
<chuckles> เอาอีกแล้วโทษพิมพ์ตลอด
แล้วเรื่องนี้เนี่ยคุณนักแสดงน้องใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะแต่ละ
ไม่เกี่ยว
เออ
คนหนักใจยังไงบ้างยากขนาดไหนกับหลายฉากเลยยากๆฉากหินทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะฉากที่ต้องไปเรียนดำน้ำกันด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าต้องมีตกน้ำ
ครับผม
ปอร์เช่นี่เรื่องแรกเลยใช่ไหมครับ
เรื่องแรกครับพี่ทางว่าเรื่องแรกเหมือนกันนะผม
อืม ครับ
แต่นี่หน้าเก่าแล้วครับผม
ยังไม่เก่าค่ะ
เออ พิมพ์เขาเล่นเรื่องหนังผีมาแล้วเหมือนกัน
เรื่องที่สองค่ะ
ค่ะ
นี่เรื่องที่สองเรื่องที่แล้วเป็นตีสามค่ะ
เออเรื่องที่สอง อืมอาฉากดำน้ำน่ะฝึกอะไรกันยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับไทม์ต้องไปฝึกเรียนเรื่องการใช้ออกซิเจนนะครับถังออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเวลาไทม์ถ่ายในน้ำเนี่ยคืออยากบอกว่าไทม์ถ่ายเสร็จปุ๊บ cut เนี่ยไทม์ต้องนั่งอยู่ในน้ำเป็นชั่วโมงเลยฮะ
อ้าวเหรอครับ
คือไทม์จะไม่ได้ว่ายขึ้นมาอะไรอย่างงี้
ครับ
ไทม์จะแบบ cut ปุ๊บไทม์ก็นั่งรอเขาถ่ายอีกซีนนึง
ทำไมคะนั่ง
อ๋อ
เพราะ
อัพรูปใต้น้ำอยู่เหรอคะ
เดี๋ยว <laughs> ขึ้นมาแล้วลงเนี่ยมันจะใช้เวลาอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบก็เลยใส่แท้งไว้ข้างหลังรถเนี่ยผมก็นั่ง
ก็ต้องลงไปอีกอ๋อ สรุปนั่งตอนถ่ายเนี่ยอยู่กี่ชั่วโมงครับใต้น้ำเนี่ย
ค่ะ
โหนานอยู่เหมือนกันนะครับตั้งแต่
เออ
ตัวเปื่อยอ่ะ
คือซีนนั้นตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับผม
อือฮึ
ทั้งวันเลยฮะ
และทางด้านผู้กำกับของเรื่องกันบ้างเมาส์ผู้กำกับหน่อยคุณทิวาเมไทยสงฆ์เนี่ยพี่จิ๊บใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
จริงๆแล้วเขามีผลงานเกี่ยวกับหนังผีมาหลายเรื่องให้กับ Five Star แล้วเหมือนกันเนี่ยอย่างพี่จิ๊บอย่างเรื่องผีช่องแอร์ก็เคยทำมาแล้วเรื่องเชือดกอดชิมคือรวมความหลอนมาหมดแล้วใช่แล้วแล้วมาถึงเรื่องนี้เงินGhost
อือฮึ ครับ สยองทั้งนั้นน่ะเออ
Coin
เกมปลุกผี
เป็นชื่อภาษาไทยคือเกมปลุกผี
เกมปลุกผี
คาดว่าเราจะประสบความสำเร็จเหมือนหนังเรื่องก่อนๆหรือเปล่าเพราะก่อนช่วงนี้คุณมันมีกระแสมาด้วยนะว่ามีการเปรียบเทียบกับหนังเรื่อง
ครับ อืม
OT ผี Overtime ก็เป็นหนังค่ายเดียวกันนี่แหืละ
อ มครับ
ก็หลายคนบอกว่าคาดหวังเพราะว่า OT ผี Overtime ค่อนข้างออกมาได้ดีแล้ว
อือฮึ
OT แล้วเกมปลุกผีของเราเป็นไงบ้าง
เกมปลุกผี น้องพิมพ์ครับ
มั่นใจขนาดไหน
ก็ มันรู้สึกว่ามันเป็นคนละแนวมากกว่าอย่าง
ครับ
ครับผม
เรื่องที่เราก็เป็นแบบว่าออกแนว หักมุมตลกตลกหน่อย แต่เรื่องนี้จะออกแนวแบบว่าเป็นแบบบาปบุญคุณโทษเป็นคนละแนวเทียบกันไม่ได้ค่ะ
เป็นเรื่องความเชื่อคนไทย
เทียบกันไม่ได้นะคะ
หวายก็มา
อ่ะเช่ครับ
แบบเรื่องนี้จะไม่ค่อยตลก อาจจะไม่แบบฮาเท่า Overtime Overtime เพราะว่าแบบเหมือนเราจะแบบวัยรุ่นเกรียนๆครับแบบวัยรุ่นสมัยนี้เลย
ค่ะ
ครับ
ที่แบบไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปลอง
อ่าฮะ ชอบท้าทาย
ใช่ใช่ครับผมอย่างนั้นแหละครับ
พูดได้เลยว่าเรื่องนี้เรามีงานขายคือ
หน้าตา
มั่นใจมาก
ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะอยากรอเข้าไปชมในโรงภาพยนตร์แล้ว
ครับผม
อยากจะเชิญชวนยังไงบ้างให้แฟนหนังเข้าไปชมหนังเรื่องนี้กันเกมปลุกผีเนี่ยฮะ
ก็หนังเรื่องนี้นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งแบบมาตอนปีใหม่พอดี
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้จะมีหนังไทยหลายเรื่องซึ่งแบบว่าเป็นหนังตลกบ้างอะไรบ้างแต่นี่เป็นหนังผีแนวหลอนๆซึ่งใครชอบแบบหนังผีที่แบบหลอนจริงๆเนี่ยไม่ใช่หนังผีตลกนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อยากให้ติดตามดูแล้วก็เหมือนหนังเรื่องนี้เราตั้งใจเต็มที่มากแล้วก็ทั้งเสียงแสงอะไรเงี้ยคือโหเทียบกับหนังฝรั่งได้เลยทีเดียว
ครับผม
ครับ
ถ้าอยากติดตามดูกัน
ก็พวกเราตั้งใจทำกันมากครับผมอยากให้ทุกคนอ่ะเข้าไปดูความตั้งใจของพวกเราในโรงด้วย
อือฮึ
เพราะทุกคนก็แบบอดหลับอดนอนในการถ่ายใช่ไหมแล้วรับรองได้หลายอย่างด้วยอะไรอย่างเช่น
ครับ
เรื่องกรรมบาปบุญคุณโทษหรือว่าเรื่องความรักครับผม
ได้ดูด้วย
ได้ดูด้วย
ได้ดูด้วยเรื่องความรักเนี่ยน้องพิมพ์ในเรื่องเนี่ย
ค่ะ ก็ปลายปีนี้นะคะ มีทั้งหนังรักหนังอะไรแล้ว ก็ลองเปลี่ยนแนวมาเป็นหนังผีบ้าง
อ๋อเปลี่ยนแนว
พาคือเหมือนพาแฟนไปดูหลอนๆเลยนะ
ใช่ก็อบอุ่น
ต้อนรับปีใหม่กัน
เดทเรื่องแรกนะคะดิฉันนั่งเอียงอย่างนี้เลย
นะครับเป็นความตั้งใจของน้องจริงนะครับในการถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอ่ะเมื่อกี้จะมอบเสื้อให้คุณผู้ชมนี่ถ้าแบบว่ามีรอยสัมผัสของดารานักแสดงคุณผู้ชมยิ่งอยากได้อะ
ครับ
ทำไมคะ
ภาพหน่อย
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
เอารูปหน้า
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ส่งความรักไปให้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าใครได้ตัวนี้ไปแนะนำซักก่อนสักหลายๆรอบนะคะ
หนังเรื่องนี้อีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
หนังเรื่องนี้จะมีส่วนที่สอนวัยรุ่นยังไงบ้าง วัยรุ่นเกรียนๆชอบท้าทายจะสิ่งที่สอนใจวัยรุ่นคนดูยังไงบ้างฮะ
ค่ะ
เหมือนแบบผมว่าวัยรุ่นสมัยเนี้ยเขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรอย่างนี้ครับผมผมอยากบอกว่าทุกสิ่งที่ไม่มีจริงเนี่ยมีจริงนะ
ครับ อือฮึ
ก็ควรจะไม่ลบหลู่สิ่งนั้นครับผมควรจะเชื่อเป็นความเชื่อครับ
ค่ะ
อย่าไปท้าทายอะไรที่ไม่ดีกับเขาครับ
ครับ อืม
ครับผม
ไทม์ไทยคิดยังไงบ้างวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ชอบทำอะไรก็ตาม ขอให้แลกไลค์ด้วยไว้ก่อน
ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมันไปเร็วมากเลย
ค่ะ
ครับ
คืออยากให้แบบคิดว่าการทำคลิปอะไรคลิปหนึ่งเนี่ยขอให้มันมีประโยชน์และไม่ไปเดือดร้อนใครแล้วเราชอบอะไรสิ่งที่เราชอบดีกว่า แบบอย่าทำอะไรให้มันแบบก้ำกึ่งๆว่าเสียหรือเปล่าเพราะถ้ามันเสียจริงๆเนี่ยมันไปเร็วมากแล้วมันเอากลับขึ้นมายากมากเหมือนกันสมัยนี้ครับ
เอาละครับทิ้งท้ายไว้ด้วยข้อคิดด้วยนะครับ จากนักแสดงเรื่องเกมปลุกผีไปเข้าชมกันได้แล้ว ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครเป็นผู้โชคดีก็รับบัตรและก็รับเสื้อไปเลย วันนี้ขอบคุณน้องๆนักแสดงจากเกมปลุกผีด้วยขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปหลอนกันนะฮะสิ้นปีนี้นะครับ